สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ คลิปนี้แม่กิ่งขอนำเสนอบุญช่วยนะคะ นำเสนอ นำเสนอบุญช่วยในเวลานี้วันนี้นะคะที่ เอ่อ ปัจจุบันนี้วันนี้แม่กิ่งได้พาน้องไปตัดไหมที่น้องได้ผ่าตัดรอบสองแล้วนะคะ แล้วก็ได้นำคลิปทั้งวันนี้แล้วก็ย้อนอดีตของน้องค่ะ ให้ดูให้พ่อพ่อแม่ได้ดูอีกครั้งหนึ่งเนาะว่า เอ่อ ชีวิตของน้องถ้าไม่มีพ่อพ่อแม่ได้ช่วยเหลือมา ให้น้องได้ผ่าตัดถึงสองครั้งสองครา น้องคงจะไม่มีชีวิตรอดปลอดภัย มาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ แล้วก็ทุกวันนี้น้องก็ดีวันดีคืนค่ะ แข็งแรงแล้วก็ดีวันดีคืนขึ้นเรื่อยๆนะคะ วันนี้ไปชั่งน้ำหนักก็ สามจุดแปด แล้วค่ะ สามจุดแปด น้ำหนักดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ตัดไหมเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เป็นอะไรที่ดีใจมากๆค่ะ ที่น้องแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ถ้าไม่ได้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ช่วยเหลือน้องมา น้องคงจะไม่มีวันนี้ค่ะ เดินเหินเก่งแล้วค่ะ สำหรับบุญช่วยของเรา หนุ่มน้อยตาโตนะคะ สายตาเขาบ่งบอกว่าเขาอยากอยู่ต่อนะคะ แล้วก็ เอ่อ คือตาเขานี่จะกลมโตมากเลยนะคะ เป็นแมวที่ตากลมโตมาก ก็คงเป็นบุญสัมพันธ์กันเนาะ คงเป็นบุญสัมพันธ์ที่ได้มาเจอแม่กิ่งค่ะ แล้วก็ได้มีโอกาสให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้ช่วยเหลือเขาด้วยค่ะ อันนี้คือดูด้านที่ไม่ได้มีขนนะคะ พุงแน่นมากเลยนะคะ พุงแน่นมากเลย และเดี๋ยวยังไงแม่กิ่งขอนำเสนอคลิปของวันนี้แล้วก็ย้อนอดีตไป เอ่อ ในวันที่เราได้เจอน้องนะคะ เริ่มไล่มาเรื่อยๆเนาะ ก็จะไล่ไปเรื่อยๆ แม่กิ่งก็ขออนุญาตไล่ไป เอ่อ เป็นลักษณะวันนี้ย้อนลงไปนะคะ เป็นลักษณะวันนี้ย้อนลงไป ในช่วงขณะที่เดือนกว่าๆที่เขาได้มาอยู่กับแม่กิ่งนะคะ เพราะว่าแม่กิ่งได้เจอหน้าน้องก็วันที่ ยี่สิบหก ธันวาเนาะ ยี่สิบหก ธันวาปี หกเจ็ด แต่ว่าน้องโดนรถชนวันที่คืนวันที่ ยี่สิบห้า ค่ะ คืนวันที่ ยี่สิบห้า วันคริสต์มาสนะคะ ทุกท่านเฉลิมฉลองกันมีความสุข แต่น้องก็เดินอยู่ข้างถนนก็เลยโดนรถชนเอานะคะ สำหรับบุญช่วย ก็เลยทำให้ได้มาเจอเจอกันเนี่ยค่ะ ได้มาเจอเจอกัน ได้ให้พ่อพ่อแม่ได้ช่วยเหลือเขา แล้วก็แม่กิ่งก็ได้เป็นแม่ของเขานะคะ ในวันนี้ค่ะ บุญช่วยขอบคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ถ้าพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านไม่ได้ช่วยเหลือบุญช่วยมา บุญช่วยคงจะไม่มีชีวิตรอดปลอดภัยมาจนถึงทุกวันนี้ครับ สายตานะคะ สายตาใสมากเขา อันนี้คือเป็นคลิปที่วันยังไม่ได้ตัดไหมนะคะ อันนี้เป็นของเมื่อวานนี้เนาะ เป็นของเมื่อวานที่ยังไม่ได้ตัดไหม นั่งส่งสายตากลมโตให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้เห็นสายตาของเขานะคะ เป็นอะไรที่สดใสมากค่ะสำหรับสายตาของเขา เดี๋ยวยังไงเราค่อยๆดูไปกันนะคะ ค่อยๆดูไป ว่าแต่ละช่วงเวลาในเดือนกว่าๆที่เขามาอยู่กับแม่กิ่งเป็นยังไงบ้าง แต่ก็ต้องบอกก่อนว่าอันนี้เป็นคลิปบางส่วนนะคะ เป็นคลิปบางส่วนที่ ที่เอ่อแม่กิ่งยังมีเก็บไว้อยู่ค่ะ ก็เลยรวบรวมมาให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้เห็นเนาะ ได้เห็นชื่นชมพัฒนาการของเขาว่าเขาแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ แข็งแรงขึ้นทุกวันนะคะ ไม่เสียแรงที่พ่อพ่อแม่ทุกท่านได้เมตตาสนับสนุนกันมาช่วยเหลือเขานะคะ ให้เขาได้มีการรักษาผ่าตัดถึงสองครั้งเนาะ รอบแรกน้องจะผ่าตัดที่ขาหน้านะคะ คือแถบข้างซ้ายค่ะ ขาหน้าน้องผ่าตัดอันดับแรก เพราะว่าอันนั้นคือหักลุ่งลิ่งเลยนะคะ แล้วก็ ส่วนที่ผ่าล่าสุดก็คือเป็นขาหลังนะคะ แล้วก็วันนี้ก็เป็นอะไรที่ได้ตัดไหมของที่ผ่าขาหลังให้กับน้องนะคะ ช่วงที่น้องผ่าแม่กิ่งก็ใส่ชุดอันนี้ให้น้องค่ะ เป็นชุดทำหมันของแมวตัวเมียเนาะ คือใส่กันไว้ค่ะ กันไว้ไม่ให้เขาเลีย เลียที่แผลนะคะ เพราะว่าแม่กิ่งไม่อยากใส่คอลล่าให้เขา ก็ทุกอย่างผ่านมาด้วยดีนะคะ ทุกอย่างผ่านมาด้วยดี ไม่ว่าจะเป็นขาหน้าหรือขาหลังนะคะ ส่วนอันนี้เป็นช่วงคลิปที่ผ่าขาหน้านะคะ เป็นช่วงคลิปที่ผ่าขาหน้าเนาะ ขาหน้านี่ก็คือต้องพันหลายอย่างค่ะ ใส่เสื้อให้ด้วย ช่วงผ่าขาหน้าพอเริ่มร่างกายแข็งแรงก็สายตาเริ่มสดใสเหมือนเดิมนะคะ มีเห็นพี่บุญมีแจมอยู่ข้างหลังแวบๆครับ ไม่ลูก พี่บุญมีแจมอยู่ข้างหลังแวบๆครับ นั่งหน้าตั้งอยู่นั่นนะครับ แต่คลิปนี้ขอดูบุญช่วยไปก่อนนะครับ พ่อพ่อแม่อย่าเพิ่งเบื่อบุญช่วยนะครับ หนุ่มน้อยสายตาบ้องแบวนะคะ ดีอย่างว่าเขายังเป็นแมวเด็กอยู่นะคะ มันก็เลยทำให้เขาฟื้น ฟื้นฟูร่างกายได้ไวเนาะ ฟื้นฟูร่างกายได้ไวค่ะ เพราะว่า เขายัง ยังไม่ใช่เป็นแมวโตมากจนเกินไป อันนี้คือช่วงที่ผ่า ผ่าขาหน้ามายังไม่นานนะคะ แม่ก็จะให้เขาอยู่ในกรงไปก่อนช่วงนั้นเนาะ แล้วก็ถึงแม้ ถึงแม้น้องจะตัดไหมแล้วทั้งขาหน้าขาหลังนะคะ แต่ว่าก็ยังต้องให้น้องอยู่ในกรงไปก่อนนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ให้อยู่ทั้งวันค่ะ ให้อยู่บ้างออกมาบ้างเงี้ยค่ะ อันนี้คือเป็นช่วงที่แม่พาเขาไปหาหมอนะคะ พาเขาไปหาหมอ ช่วงนั้นแม่กิ่งก็จะเป็นอะไรที่เหนื่อยมากๆเลย เพราะว่าต้องเที่ยวพาลูกไปหาหมอ ไหนจะลูกๆในบ้าน ไหนจะต้องพาบุญช่วยไปหาหมอเรื่อยๆนะคะ เป็นอะไรที่เหน็ดเหนื่อยมากเหมือนกันช่วงระยะเวลาช่วงนั้นเนาะ เพราะว่าช่วงนั้นก็ต้องไปหาหมอถี่ๆอยู่เหมือนกัน ตอนนี้เริ่มแข็งแรงมาแล้ว เริ่มแข็งแรงแม่กิ่งก็จะให้อยู่ในตะกร้านะคะ แข็งแรงต้องอยู่ในตะกร้า เพราะว่าไม่งั้นเอาเขาไม่อยู่เลยค่ะ ช่วงนี้อยู่ในโรงพยาบาล แต่ว่าช่วงที่แรกๆที่เขายังไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่ก็จะใส่ตะกร้าอันนี้ไป ใส่ตะกร้าอันนี้ไปยังขยับไม่ค่อยได้ เพราะตอนนั้นยังต้อง เอ่อ ใส่สายฉี่ด้วยนะคะ ตอนนั้น ใส่สายฉี่อยู่ช่วงที่ไปหาหมอแรกๆเนาะ ตอนนั้นแรงยังไม่เยอะค่ะ แรงยังไม่เยอะ แต่ตอนนี้ใส่อย่างนี้ไม่ได้แล้วค่ะ ใส่อย่างนี้ไม่ได้แล้ว ตอนนี้แสบมากแล้วค่ะ แม้แต่วันนี้แม่กิ่งพาไปหาหมอ ใส่ตะกร้า แล้วเอาเชือกมัดตะกร้าไว้ด้วยนะคะ แต่มัดข้างหนึ่ง แม่กิ่งเผลอกลับมาอีกที เอ้าลูกหายไปไหน มุดออกอีกข้างหนึ่งที่แม่กิ่งไม่ได้มัด มัดเชือกนะคะ เป็นอะไรที่แสบสุดๆ กว่าจะ กว่าจะเอาซันใส่ตะกร้าได้ กว่าจะมัดเสร็จมุดออกมาหลายรอบเลยนะคะ ตอนนี้ยังไม่มีแรงครับ ส่วนอันนี้คือน้อง น้องมาฟื้นฟูร่างกายอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ อันนี้คือช่วงยังไม่ได้ผ่าตัดเนาะ ช่วงที่น้องโดนรถชนใหม่ๆ แล้วมันเจอช่วงปีใหม่ แล้วคุณหมอยังไม่มีคิวผ่าให้นะคะ คุณแม่กิ่งก็เลยต้องเอาน้องมารักษาตัวที่โรงพยาบาลเอกชนตามคลินิกก่อนค่ะ อันนี้คือเตรียมพร้อมร่างกายก่อนที่จะไปรักษาตัวนะคะ ดูความน่ารักของเขาไปนะคะ ในช่วงเวลาที่เขาไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรงเท่าไหร่เนาะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ยังบาดเจ็บสาหัสอยู่นะคะ ช่วงที่ระบม ระบมหนักอยู่ เพราะว่าเพิ่งโดนมาใหม่ๆเนาะ ก็เลยให้เขาพักฟื้นโรงพยาบาล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไปก่อนค่ะ ช่วงที่รอคุณหมอนัดผ่าตัดนะคะ เป็นช่วงที่เลือดคั่งอยู่ในตัวนะคะ แม่จับตรงไหนเขาก็จะเจ็บไปหมด เขาก็จะไม่ให้แม่เอามือโดนตัวเขาเลยนะคะ แต่ก็ยังมีแรงผลักมือแม่ออกอยู่นะคะ ตอนนั้นเนาะ เป็นอะไรที่น่าสงสารมากค่ะ ผงก ผงก เอ่อ หัวได้แล้ว ผงกหัวจากแต่งตัวได้นะคะ นี่วันนี้วันแรกนะคะ ที่แม่กิ่งเห็นเขาทำแบบนี้ มันช่วยหิวเหรอลูก โอ้ยเลียผ้าใหญ่เลย เออ ดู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  อืม รู้จักเริ่มเลียตัวได้แล้วนะคะ เลียตัวได้แล้ว เลียตัวเลียผ้า ถ้าหายดีนี่ดูท่าทางจะไม่เบาเหมือนกันนะคะเนี่ย ฮะ วันนี้เริ่มมีเสียงนะคะ เริ่มมีเสียงแล้ว เดี๋ยวบุญช่วยกินข้าวนะลูกนะ นะ เดี๋ยวพี่เขาเอาข้าวให้กินนะลูกนะ ดูเหมือนจะหิวนะคะ ดูเหมือนจะหิว เลียผ้าใหญ่เลย ฮะ บุญช่วยเจ็บเหรอลูก เออ เจ็บ เจ็บใช่ไหม แม่จับดูนิดนึงลูก แม่กิ่งจับ จับดูตรงนี้ของเขานะคะ ตรงนี้มันเหมือนมันมีอะไรปูดๆอยู่ตรงนี้นะคะ เนี่ย เวลาที่แม่กิ่งเอามือแตะจับตรงนี้ เขาจะเอามือมายันไว้ คิดว่าเขาน่าจะเจ็บ มันเจ็บเลยลูก ฮะ บุญช่วยเจ็บใช่ไหม เจ็บใช่ไหมครับ อืม เลีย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 ผ้า อ่ะเลียผ้าทำไมอ่ะลูก ฮะ มันประมาณว่าอยากจะกัดที่รัดแผลนะคะ ตั้งแต่มานอนโรงพยาบาลแม่เพิ่งจะได้ยินเสียงบุญช่วยนะลูก วาย หาว ฟันยาวจังเลยอะลูก ฮะ ฟันยาวจังเลยเราเนี่ย ไม่กัดลูก ไม่กัด ไม่กัดนะ แสดงว่ากัดอะไรได้ เลียอะไรได้ก็น่าจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ นี่ นี่ ฝากมือไว้กับแม่ใช่ไหม เออ ฝากมือ ฝากชีวิตไว้กับแม่ใช่ไหมลูก หมดเคราะห์หมดโศกสักทีนะลูกนะ บุญช่วยหมดเคราะห์หมดโศกนะลูกนะ เอ้ย เลีย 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 เนี่ยค่ะ คือความเจ็บปวดของเขาที่ผ่านมาเนาะ ถ้าเราไม่ช่วยก็ไม่มีใครช่วยเขาค่ะ ก็เลยต้องช่วยเขามานะคะ
คุณอัมพร เจ้าของเรดาร์ ติดต่อการเงินค่ะ
หมดเคราะห์หมดโศกแล้วนะลูกนะ ต่อไปนี้หนูมีชีวิตใหม่แล้วนะ ไม่ต้องเจ็บปวดแบบนี้อีกแล้วนะลูกนะ แม่กิ่งขอบคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านที่ได้ช่วยเหลือบุญช่วยมานะคะ ตอนนี้คือยังไม่มีเรี่ยวมีแรงยังไม่มีฤทธิ์เดชค่ะ เพราะว่าเขายังเจ็บปวดเลือดคั่งอยู่ข้างในอยู่นะคะ ก็เลยทำให้เขานอนนิ่งๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ช่วงเวลา ผ่านไปไม่นานน้ำหนักเขาก็ลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะคะ งั้นคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ